สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงมากในโลกอินเทอร์เน็ตมาคุยกัน
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะเรื่องนี้
ครับ เป็นการกลับมาของคนหนึ่งที่แบบว่าเคยดังมากเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็หายไปเลย
อ๋อ Lil Tay ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Lil Tay เน็ตไอดอลแรปเปอร์เด็กที่เอ่อ character จัดจ้านมากตอนนั้น
ใช่ค่ะจำได้เลย การหายไปของเธอก็ค่อนข้างเอ่อกระทันหันเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีดราม่าตามมาพอสมควร ทำให้การกลับมาครั้งนี้คนก็เลยยิ่งจับตามองเป็นพิเศษ
แล้วการกลับมาครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ เพราะว่ามาพร้อมกับการฉลองวันเกิดครบ สิบแปด ปีพอดีเป๊ะ
ค่ะ
แล้วเธอก็เลือกที่จะประกาศการกลับมาด้วยการเปิดบัญชีเอ่อแพลตฟอร์ม OnlyFans อะครับ
อืม เลือกแพลตฟอร์มได้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ คือ OnlyFans เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงคอนเทนต์เอ่อสำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภาพจำมันเป็นแบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วก็มีคอนเทนต์อื่น ๆ ด้วย
แต่การเลือกใช้แพลตฟอร์มนี้เปิดตัวในวัย สิบแปด เนี่ย มันก็อืมส่งสัญญาณบางอย่างเหมือนกันนะครับ
นั่นสิคะ อาจจะเกี่ยวกับทิศทางหรือว่าภาพลักษณ์ใหม่ที่เธออยากจะสร้างในฐานะผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ
แล้วประเด็นที่ทำให้เป็นข่าวใหญ่เลยนะครับ คือเรื่องรายได้ที่ทาง Lil Tay เขาอ้างออกมา
ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ ตัวเลขนี่ เออ
ครับเขาอ้างว่าแค่ สาม ชั่วโมงแรกที่เปิดบัญชีไปเนี่ยทำรายได้ไปถึง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ
โหหนึ่งล้านกว่าเหรียญ
ครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเอ่อสามสิบสาม ล้านบาท
สามสิบสาม ล้านบาทใน สาม ชั่วโมง
ใช่ครับ ตัวเลขมันแบบว่าน่าตกใจมากจริง
น่าตกใจมาก ๆ ค่ะ แล้วถ้าตัวเลขนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ก็คือเป็นการสร้างสถิติใหม่บน OnlyFans เลย
ๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็บอกว่าตัวเลขนี้แซงหน้าสถิติเดิมที่คนดังคนอื่นเคยทำไว้นะคะ อย่าง
อย่างใครบ้างนะครับ
อย่างเบลล่าซอนหรือว่าแบดบาร์บี้ที่เคยเป็นข่าวดังตอนเปิดตัวเหมือนกัน
อ๋อ สองคนนั้นก็ดังมาก
ใช่ค่ะ แต่ Lil Tay ทำได้สูงกว่ามากแบบเห็นได้ชัดเลย อันนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงแบบว่าแรงดึงดูดหรือความสนใจที่คนมีต่อเธอเยอะมากจริง ๆ นะคะ อาจจะสะสมมาตั้งแต่ตอนที่เธอหายไปด้วย
การเปรียบเทียบกับเบลล่าทอนหรือแบดบาร์บี้นี่ก็น่าสนใจนะครับ เพราะสองคนนั้นก็ฐานแฟนคลับแน่นมาก
ใช่ค่ะ
แล้วการที่ Lil Tay ที่หายไปนานกลับมาแล้วทำลายสถิติได้เลย ตามที่เขาอ้างอะนะครับ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับเอ่อพลังของชื่อเสียงเดิมๆหรือเปล่า
อืม ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะหนึ่งคือฐานแฟนเก่าที่อาจจะยังรออยู่ หรือ สอง ก็คือความสนใจจากคนทั่วไปที่เอ่อสงสัยใคร่รู้ว่าหายไปไหนมา
แล้วจะกลับมาแบบไหน
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งกลับมาในวัย สิบแปด บนแพลตฟอร์มแบบ OnlyFans อีก มันก็ยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นเข้าไปใหญ่ คือปรากฏการณ์นี้มันก็สะท้อนเรื่องชื่อเสียงในยุคดิจิตอลเหมือนกันนะคะ ที่ความสนใจมันแบบว่าพุ่งขึ้นมาได้เร็วมากแม้จะเคยเงียบไปนาน
อีกมุมหนึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของแพลตฟอร์มอย่าง OnlyFans ด้วยหรือเปล่าครับ ที่แบบเปิดโอกาสให้ครีเอเตอร์สร้างรายได้โดยตรงได้มหาศาลขนาดนี้
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นโมเดลที่ตัดตัวกลางออกไปเยอะมาก รายได้ก็เลยเข้าถึงครีเอเตอร์โดยตรง แล้วพอมาบวกกับปัจจัยเรื่องชื่อเสียงเดิม ความคาดหวัง หรือแม้แต่แบบว่า controversy เก่า
อืม ดราม่าเก่า
ๆ ใช่ค่ะ มันก็ยิ่งทำให้คนยอมจ่ายเงินติดตามได้ง่ายขึ้น กรณีของ Lil Tay เนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างที่เอ่อค่อนข้างสุดขั้วเหมือนกันนะคะ
ๆ แต่เราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าตัวเลขเอ่อหนึ่งล้านเหรียญสามสิบ กว่าล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวเลขที่ทาง Lil Tay เป็นฝ่ายอ้างออกมาเอง
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ
ครับ ก็ต้องรอดูข้อมูลเพิ่มเติมกันไป แต่ถึงแม้ว่าตัวเลขจริงมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น การกลับมาครั้งนี้ก็ถือว่าแบบประสบความสำเร็จในการสร้างกระแสแล้วล่ะครับ
แน่นอนค่ะ ไม่ว่าตัวเลขจะเป๊ะๆเท่าไหร่ แต่การที่ข่าวนี้มันกลายเป็นไวรัลถูกพูดถึงไปทั่วขนาดเนี้ยก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายเรื่องการสร้างการรับรู้ไปแล้ว มันก็ตอกย้ำว่าเออในยุคเนี้ยชื่อเสียงหรือความสนใจเนี่ยมัน reboot กันได้เสมอเลยนะคะ ถ้ามีจังหวะมีแพลตฟอร์มที่ใช่
ครับผม สรุปแล้วเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือการกลับมาที่น่าจับตาของ Lil Tay นะครับ หลังจากหายไปหลายปี
ค่ะ
การเลือกใช้ OnlyFans เปิดตัวตอนอายุ สิบแปด แล้วก็การสร้างความฮือฮาด้วยตัวเลขรายได้ที่อ้างว่าทำลายสถิติเดิม ในเวลาแค่ สาม ชั่วโมง
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นที่เอ่อน่าจะชวนให้เราคิดกันต่อก็คือ ปรากฏการณ์แบบนี้มันจะส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อคำว่าชื่อเสียงหรือความสำเร็จในโลกออนไลน์ต่อไปยังไงค่ะ
อืม น่าคิดครับ
คือพอการทำเงินหลักสิบล้านบาทในเวลาไม่กี่ชั่วโมง มันกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นไปได้ขึ้นมาถึงจะยังยากมากๆก็ตาม มันจะเปลี่ยนวิธีที่คนมองอาชีพในวงการบันเทิงดิจิทัล หรือว่าวิธีที่คนรุ่นใหม่ๆ วางแผนชีวิตตัวเองหรือเปล่า
โห เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะ
กรณีของ Lil Tay คือตัวอย่างที่ชัดเจนของ CreatorEconomy หรือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนโดยผู้สร้างคอนเทนต์ เธอไม่ได้ใช้แค่ความสามารถ แต่ใช้ทรัพย์สินดิจิทัลที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ นั่นคือ ความสนใจจากผู้คน แอทเทนชัน ที่เธอสร้างมาตั้งแต่เด็ก ผ่านการแสดงออกที่เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ Lil Tay สร้างแบรนด์ส่วนตัวมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะจากการอวดรวยเกินจริงในวัยเด็ก หรือดราม่าข่าวลือว่าเสียชีวิตในปี สอง พันยี่สิบสาม องค์ประกอบเหล่านี้ล้วนสร้างมูลค่าทางธุรกิจที่มหาศาล และเมื่อเธอเปิดตัวบน OnlyFans ก็เหมือนกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากการลงทุนด้านชื่อเสียงที่ทำมาตลอดหลายปี อย่างไรก็ตาม ในแง่มุมของเทคโนโลยีและสังคม ข่าวนี้ก็จุดประเด็นที่ซับซ้อนไม่แพ้กัน Lil Tay กำลังใช้แพลตฟอร์ม OnlyFans ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างรายได้จากเนื้อหาผู้ใหญ่ แต่เธอกลับโปรโมตตัวเองด้วยคำพูดที่ย้ำเตือนถึงอดีตในวัยเด็ก อย่างการใช้คำว่าเด็กที่สุดแห่งศตวรรษ หรือเพิ่งอายุ สิบแปด สดๆ ร้อนๆ ซึ่งสร้างความรู้สึกที่ขัดแย้งและไม่สบายใจให้กับผู้ชมจำนวนมาก การที่ผู้คนรู้จักเธอตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้หลายคนรู้สึกการเปลี่ยนผ่านสู่แพลตฟอร์มเนื้อหาผู้ใหญ่ในทันที เป็นเรื่องที่น่าขนลุกและน่าเศร้าสุดๆ นี่คือประเด็นที่สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายของโลกออนไลน์ ที่เส้นแบ่งระหว่างความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่ ระหว่างการสร้างคอนเทนต์กับการแสวงหาผลประโยชน์ เริ่มเลือนลางลงทุกที สำหรับผมแล้วเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงสองมุมมองที่แตกต่างกันสุดขั้ว มุมหนึ่งคือความชาญฉลาดในการใช้ชื่อเสียงให้เป็นเงินเป็นทองตามแบบฉบับนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต ส่วนอีกมุมคือความเปราะบางของเยาวชนที่เติบโตในยุคดิจิทัล และต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากทั้งผู้คนและแพลตฟอร์มออนไลน์ที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นรายได้เสมอ